แวะเยี่ยวแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยกลับไม่ไหวไม่ไหว
เร็วๆนะคะ
ครับครับครับ โอ้ย ไม่ไหวแล้วรอแป๊บนึงนะ โอ้ย โอ้ย เอ้ย เสร็จแล้วไปฝ้ายกลับบ้าน ไป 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 จะกลับบ้านแล้ว ไป ฝ้าย ฝ้ายเป็นอะไร เฮ้ยไม่เล่นนะฝ้าย ฝ้ายกลับบ้าน ฝ้าย เฮ้ย ฝ้าย ล้อเล่นปะเนี่ย ฝ้ายเป็นอะไร เป็นอะไร อย่าเล่นอย่างนี้นะวิขนลุกว่ะ ไป ไปไปกลับบ้านไม่เล่นไปเร็ว ทำไมอ่ะ ฝ้ายเป็นไร ฝ้ายพูดกับพี่ดิว่าฝ้ายเป็นอะไร อย่าทำอย่างนี้พี่กลัว
มึงลบหลู่กู
พี่ไปลบหลู่อะไรอ่ะพี่แค่ไปเยี่ยว แล้วก็กลับมาไม่ได้ทำอะไรเลย ฝ้าย
กูจะเอาอีนี่ไปอยู่ด้วย
ฝ้ายเดี๋ยวเฮ้ยฝ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยฝ้ายเดี๋ยวเฮ้ยฝ้ายฝ้ายฝ้ายรอพี่ก่อนเฮ้ยฝ้ายเฮ้ย เฮ้ยฝ้ายเฮ้ยฝ้าย ฝ้ายเดี๋ยวเฮ้ยฝ้ายเดี๋ยวใจเย็นฝ้ายเฮ้ยฝ้ายเฮ้ยฝ้ายพี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฝ้ายเดี๋ยวเดี๋ยว ฝ้าย ฝ้ายเป็นอะไรเดี๋ยวก่อนใครลบหลู่ใครเฮ้ยผมขอโทษนะอย่าทำอย่าทำอะไรอย่าทำอะไรแฟนผมเลย
มาอยู่กับกู
เฮ้ย ผมขอโทษครับผมขอโทษครับเฮ้ย ผมขอโทษครับ ปล่อยไฟผมไปเลยครับจะให้ผมทำอะไรบอกผมมาเลยครับผมขอโทษ ผมขอโทษ
ไปทำอะไรในที่ของกู
ผม ผมไม่ได้ตั้งใจครับปล่อยแฟนผมไปได้ไหมครับฝ้ายตื่นฝ้ายสติฝ้าย ผมผมขอโทษครับ ให้ผมทำอะไรก็ได้ ปล่อยแฟนผมไปเถอะครับนะครับ ฝ้ายตั้งสติก่อนดิฝ้าย ฝ้ายมา
มึงไปทำอะไรในที่ของกู
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งใจครับผมไม่ได้ตั้งใจลบหลู่จริงๆครับ
ไปขอขมากูเดี๋ยวนี้
ครับผมเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะไปขอขมาครับ ปล่อยแฟนผมไปนะครับ ปล่อยแฟนผมไปนะครับนะครับผมขอโทษไฟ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  ไฟ ไฟตื่น ไฟ เฮ้ย เฮ้ยผมไม่ทำแล้วครับไฟตื่นไฟ ไป ไฟไป เฮ้ย คนน่ากลัวเลยวะ เฮ้ยไฟ ไฟสติไฟ เฮ้ย